สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาทำขี้ผึ้งขัดไม้หรือเทียนขัดไม้นะครับหรือเป็นแว็กขัดไม้ ในส่วนส่วนนี้ผมก็ได้ลองมาหลายวิธีแล้วนะครับแล้วก็ อีกที่จะนำมาแชร์นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเทียนหรือเป็นน้ำมันที่เราผสมเทียนนะครับเทคนิคต่างๆนะครับรวมในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็คือผมใช้เทียน เริ่มต้นเลยคือผมใช้เทียนที่เป็น เทียนค่อนข้างจะมีเป็นเทียนเกรดที่ดีหน่อย ในส่วนนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันระหว่างเทียนที่เราเอาไป จุดไฟไอเทียนที่เราเอาไป เทียนที่เราเอาจุดไฟนะครับในตัวนั้นก็จะแตกต่างจากเทียนตัวนี้ สำหรับเทียนตัวนี้นะครับจะมีความนุ่มกว่านะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความบริสุทธิ์กว่าในตัวนี้ แล้วราคาก็จะแพงกว่านะครับ อยู่ประมาณสักยี่สิบฝานะครับหนึ่งร้อยบาทในตัวนี้ก็จะโดยประมาณนี้นะครับ อย่างตัวดีผมก็ซื้อมานะครับอย่างตัวที่มันเป็นตัวนี้ก็ซื้อมา ที่เป็นตามยี่ห้อต่างๆลองดูหลายวิธีแล้วก็เลยนำมาแชร์นะครับ คือมันไม่ได้ห่างกันมากนะครับแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างที่เรื่องกลิ่นแล้วก็เรื่องความ แข็งของเทียน เดี๋ยวจะบอกเทคนิคนะครับก็คือหลังจากที่เราต้มเทียนนะครับต้มเทียนก็จะใช้ไฟค่อนข้างที่จะอ่อนๆหน่อยเคี่ยวไปเรื่อยๆพอเป็นน้ำ แล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาใส่ใส่ ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปพอเริ่มที่จะเป็นน้ำหน่อย แล้วเราก็จะเอามาใส่กับน้ำมันสนนะครับบางคนจะใช้น้ำมันก๊าซนะครับส่วนตัวผมใช้น้ำมันสน การที่ใช้น้ำมันสนเพราะว่าน้ำมันสนนะครับจะเป็นน้ำมันที่ค่อนข้างจะมีความถนอมไม้มากกว่าแต่ก็ยังมีกลิ่นนิดนึง น้ำมันก๊าซจะมีกลิ่นที่แรงกว่าแล้วก็น้ำมันสนจะมีกลิ่นที่เบาลงมาหน่อยแต่น้ำมันสนจะ เป็นน้ำมันที่ค่อนข้างที่จะถนอมไม้ได้ดีกว่าส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ซื้ออย่างกระปุกนี้ก็อยู่ประมาณสักห้าสิบบาท สำหรับตัวที่เราเอามาใส่นะครับทำไมของเขานะครับถึงได้แบบเป็นแบบเจลแบบ ออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็ส่วนทำไมของที่เราต้มเป็นเทียนทำไมถึงได้แข็งแบบ แบบนี้เลยนะครับก็คือเทคนิคก็คือเคล็ดลับอยู่ที่น้ำมันนะครับที่เราใส่ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะนะครับก็คือ เขาจะมีความนิ่มแล้วก็ความอ่อนมากกว่าส่วนตัวนี้ผมได้พักไว้อยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงละในตัวนี้ถ้าอยู่ในส่วนข้างล่างนะครับอยู่ในส่วนข้างล่างของเขาเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูก็จะยังเป็นน้ำอยู่เลย เราจะปล่อยไว้สักระยะหนึ่งเลยนะครับ อยู่สักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเท่าที่เคยทำนะครับปล่อยไว้ชั่วโมงหนึ่งก็จะเป็นครีมแบบนี้เลย การเป็นครีมแบบนี้ข้อดีของเขาก็คือเขาจะซึมเข้าเนื้อไม้ง่ายกว่าแล้วก็เวลาที่เราใส่กับพวกผ้าเขาจะซึมง่ายแล้วก็ขัดง่ายกว่า ส่วนตัวนี้เคล็ดลับก็คือการใส่น้ำมันนะครับของการใส่น้ำมันเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้มันเป็นแว็กแบบนี้แว็กแบบที่ผมลองให้เพื่อนๆดูเนี่ยครับแบบเป็นง่ายๆแบบเนี้ย ให้ใส่ปริมาณครึ่งๆเลยนะครับใส่เทียนอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่แว็กอยู่ประมาณ ใส่เทียนครึ่งนึงแล้วก็ใส่น้ำมันสนอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับการทำแว็กขัดไม้ตัวนี้ราคานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณขวดหนึ่งไม่แพงนะครับสี่สิบสองบาทหรือบางที่อาจจะสี่สิบห้าบาทสี่สิบบาทแล้วแต่ที่นะครับ แล้วก็ส่วนเทียนนะครับที่นำมาใส่นี้ก็อยู่ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบแผ่นหรือยี่สิบดอกนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทแต่ผมใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับการใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่งถ้า ผมเอามาใส่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเต็มแก้ว เต็มแก้วนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้ามาเทใส่กระปุกแบบนี้นะครับแบบกระปุกที่เขาขายกันนี้ ก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าถึงหก กระปุกนะครับก็ราคาห้าสิบบาทนะครับหกกระปุกก็เกือบสามร้อยนะครับในตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ว่ามันมีกลิ่นอะไร ค่อนข้างที่จะมากหน่อยก็ใช้เป็นน้ำมันมะกอกแต่แนะนำนะครับลองไปดูอยู่ในห้าง มันจะมีช่วงที่เขาลดราคาเราจะได้ราคาที่ถูกลงไปนะครับเพราะเราไม่ได้เอามารับประทานเอามาทาตัวเรามาขัดไม้ราคาถูกหน่อยก็ไม่เป็นไรหรือซื้อน้ำมันมะกอกที่มีเกรดที่ค่อนข้างที่เป็นราคาถูกหน่อยเอามาใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับตัวที่เป็นน้ำมันนะครับจะซึมเข้าในส่วนของเนื้อเทียนนะครับก็คือเขาจะเข้าด้วยกันได้แต่ถ้าเป็นน้ำเป็นอะไรพวกเนี้ยมันจะเข้าด้วยกันไม่ได้ข้อดีของการขัดแว็กในของส่วนพวกนี้นะครับก็จะทำให้เนี่ยอย่างดูนะครับมันจะมีความเงาความอะไรนะครับถ้าใส่น้ำมันสนลงไปหรือน้ำมันมะกอกเนี่ย ก็จะมีความเงาที่มากกว่า ถ้าไม่ชอบกลิ่นก็ใช้เป็นน้ำมันมะกอกแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเพราะว่ากลิ่นน่ะมันจะอยู่ได้ประมาณสักสองวันสามวันแล้วก็จะระเหยไปนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นพวกผ้าขาวบางนะครับไอเป็นพวกผ้าสะอาดมาขัดเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูนะครับส่วนที่ผมทำไปแล้วนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเห็นผลดีนะครับในตัวนี้เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาดู ในส่วนส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ผมขัดแล้ว ในตัวที่ขัดนี่ก็จะเป็นพวกไม้แดงนะครับลงไปอยู่ประมาณสัก สองครั้งแล้วครับในตัวนี้ เนี่ย ก็จะขัด ถามว่าขัดแล้วเราจะเห็นลายเนื้อไม้ไหมเราก็ยังเห็นลายเนื้อไม้อยู่ปกตินะครับเป็นตัวลายเนื้อไม้ หลังจากที่เราชุบเทียนทาแล้วนะครับชุบเทียนทาแล้วเราก็จะใช้ผ้าสะอาดเช็ดไปเลยทีนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูตามว่าเราชอบขนาดไหนถ้าเกิดว่าเราชอบที่ เงางามหน่อยเราก็จะใส่อยู่ประมาณสักเดือนละครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอางามเงางามมากก็จะอยู่ประมาณสัก สองเดือนครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบ ส่วนตัวนี้นะครับอยู่ประมาณที่ ขัดไปครั้งเดียวส่วนตัวเมื่อกี้นี่ขัดไปประมาณสักสองครั้งลงน้ำยาไป สองครั้งลงแว็กไปสองครั้งนะครับนี่ก็เป็นโต๊ะที่ใส่ โดยประมาณ เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นพวกใช้การปัดการอะไรนะครับอยู่ในตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช็ดแห้งเลยในตัวนี้ จะมีผ้าตัวหนึ่งนะครับที่เป็นผ้าที่ผมใช้ในตัวทานะครับถ้าสังเกตดูก็จะเป็นแข็งๆเนื่องจากว่ามันมีพวกเทียนผสมอยู่ในตัวเนี้ย ก็จะแข็งเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับตัวนี้เราแค่ขัดแป๊บเดียวนะครับเราจะใช้ตัวเดิมนะครับเป็นตัวขัดเนื่องจากว่า ผ้าอมเทียนอยู่แล้วมันก็จะง่ายขึ้น แล้วก็อีกอย่างนึงครับเดี๋ยวจะให้ดู ว่าในตัวนี้ กับ กับตัวหนึ่งที่มันเขาขายกันในพวกเน็ต Lazada นะก็จะมีความแตกต่างกันนะครับเนี่ยในตัวเนี้ย เนี่ยสองตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะใช้มือ อ่ะใช้มือลองถูให้ดูก่อน ในส่วนส่วนนี้ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็อีกส่วนส่วนหนึ่งก็จะเป็น ของพวกเทียนที่เรามาใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอามาใส่กับผ้าอย่างเงี้ยไม่ใช้มือนะครับใส่กับผ้าพวกเนี้ย เช็ดนะครับถูเนี่ยมันก็จะติดอยู่กันในเนื้อผ้าอยู่แล้วแต่ถ้าเนื้อผ้าแห้งนะครับ แนะนำให้ใช้พวก น้ำมันสนเอามาเทใส่เลยนะครับน้ำมันสนมาเทใส่จะทำให้เทียนอ่อน น้ำมันสนก็คือเขาผสมปุ๊บแล้วเทียนจะอ่อนหลังจากที่เทียนอ่อนเสร็จไปปุ๊บแล้วก็เรามาทาเนี่ยก็จะ ได้เหมือนกันนะครับในตัวนี้ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ผมจะรอมันจะมีรอยแยกของแผ่นไม้นะครับระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ยครับในตัวนี้ นี่ครับ มันก็จะไม่แตกต่างกันมากนะครับสำหรับผมคิดว่านะครับมันก็ไม่แตกต่างกันมากหลังจากเราลงเทียนลงอะไรไปแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก เนี่ย เวลาทาขัดก็จะเงาเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลย เนี่ยในพวกนี้ จึง ราคามันก็จะถูกกว่ากันไปครึ่งๆแล้วก็เวลาเรามาต้มมาใส่มาทำนะครับ ถ้าอยากให้อ่อนให้ถูให้ซึมเข้าเนื้อไม้ง่ายแล้วก็ ไม่แข็งมากจนเกินไปแนะนำให้ใส่พวกน้ำมันสนหรือน้ำมันมะกอกหรือไม่เพื่อนๆอาจจะใส่เป็นน้ำมันก๊าซก็ใส่น้ำมันก๊าซลงไปเยอะๆหน่อยอัตราส่วนอาจจะครึ่งๆนะครับในตัวนี้ ข้อดีของตัวนี้กับของตัวที่เราลงแลกเกอร์นะครับเดี๋ยวจะผมจะพาไปดูไม้ตัวที่ ตัวลงแลกเกอร์นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราลงแลกเกอร์ระยะเวลาประมาณ ห้าหก ปีขนาดตัวนี้อยู่ในร่มนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีรอยขีดข่วนมันก็จะโดยประมาณนี้ เนี่ย แล้วเราต้องมาทำสีใหม่ ทั้งที่เนื้อไม้เราก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อไม้ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราทาโดยประมาณแบบนี้นะครับเนี่ย เวลาเขาเก่าเสร็จปุ๊บเราแค่ใช้ผ้าใช้เทียนมาขัดมาถูพวกนี้นะครับ แป๊บเดียวเราขัดถูทิ้งไว้เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ผ้าสะอาดเนี่ยมาเช็ดใช้เวลาอย่างโต๊ะเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง หลังจากครึ่งชั่วโมงไปเราขัดเราทาเราทำอะไรเสร็จปุ๊บเราก็ มันก็จะ เงางามอยู่เรื่อยๆเลย คงทนเงางามขัดตอนไหนก็เงาตอนนั้น แล้วยิ่งถ้าขัดบ่อยๆนะครับในระยะเวลาที่นานไม้จะสวยมากมันจะไม่เหมือนกับพวกเราลงแลกเกอร์ ไม่ว่าเราลงแลกเกอร์ลงอะไรพวกเนี้ยมันจะมีทั้งสีทาภายนอกภายในภายนอกจะแพงกว่าแต่ว่าคุณภาพจะดีกว่าแต่ขนาดผมทานะครับระยะเวลาห้าปีไปอย่างโต๊ะตัวเนี้ย มันก็เงางามแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาแต่สำหรับตัวนี้นะครับข้อดีของเขาก็คือมัน สามารถที่จะกันน้ำได้เวลาเรากินข้าวกินอะไรน้ำหกพวกเนี้ยเทียนเวลาที่เคลือบไปแล้วเนี่ยก็จะเงางามนะครับหลังจากที่เราทาไปจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับถ้าสังเกตดู จะเริ่มขึ้นแล้วแล้วก็ไอตัวอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกตัวที่ยังไม่ได้ขัดนะครับตัวที่ยังไม่ขัดอย่างพวกเนี้ย ก็จะยังไม่สวยมากลายไม้อะไรลายอะไรก็ยังอยู่เหมือนเก่านะครับก็ คลิปวิดีโอนี้ครับมาแนะนำสำหรับคนที่ชอบตกแต่งทำบ้านและสวนทำเฟอร์นิเจอร์ ดี ไอ วาย อะไรพวกนี้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทำนะครับ สำหรับผมไว LAB 13นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการทำ ขี้ผึ้งทาไม้นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ